ไม่จำเป็นจะลองนึกออกแค่รู้ ของที่เขาเปิดขึ้นมา ลองย่อลงต่อลองเปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เริ่มมีอาการเจ็บปวด เราก็ผ่านมาแล้วตั้งแต่เด็ก สุดท้ายเมื่อไม่มีอาการมันก็เป็นสุดท้ายต่อไป เราก็ตามแต่ของเราเราตายต่อเราไม่ตายเรา เราไม่ได้ว่ามีธรรมะ เกิดมาจนแก่อยู่จนเก่าสุดท้ายก็เป็นพ่อเมกันหมดทุกคนอย่างเงี้ย ไม่มีใครเหลือรอดแม้แต่คนเดียวเชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราพยายามแปลออกมาแล้วก็พยายามพิเคราะห์ออกมาให้มันเป็นธรรมะสอนใจของเราอย่างอยู่บนแต่ไปให้อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นผลของมัน แต่ว่ามันจะให้ผลข้างบนหรือให้ผลข้างล่างสุดท้ายแล้วมันก็ให้ผล ไม่ใช่ว่ามันไม่ให้ผล ใช่ไหม แต่บางคนอาจจะทำบุญแล้วปุ๊บเนี่ย ผลบุญก็สนองทันทีภายในระยะเวลา15 วัน 10 วัน อะไรก็แล้วแต่ก็โชคดีไป แต่บางคนอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่สรุปแล้วมันจะนานหรือไม่นานขนาดไหนก็ตามทีแต่มันก็ให้ผลเราเหมือนกัน ยังไม่มีใครมาเปลี่ยน ยังไม่มีใครมาเปลี่ยนผลเรา เดี๋ยวให้เขามาเปลี่ยนก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากให้เราคิดฝากให้เราพิเคราะห์พิจารณา ให้เราเนี่ยเอาไปคิดและให้เราพิจารณา คนโบราณเนี่ยก็มีปริศนาให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาแหละ นะอย่างกรณีไม่ต้องอะไรมาก เวลามีการตาย เขาก็จะมีการรดน้ำศพกัน แต่ถ้าถามว่าสมัยพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าเขามีไหมพิธีรดน้ำศพไม่มี ตายแล้วก็เผาเลย นะ เขาไม่ได้มารีรอ ตายแล้วเราก็ไปตัวเปล่าเอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากบุญกุศล นะ แล้วก็จะมีไอ้ เขาเรียกบ่วง ปุตโตคีเวธนังบาเทพิริยาหัตเถ บุตรเป็นบ่วงเกี้ยวพันคอ ทรัพย์เป็นบาทาคอล่ามเท้า สามีภรรยาเหมือนตอผูกมัดมือนา ไปไหนไม่ได้ คนเราที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเพราะมันติดบ่วงสามบ่วง ติดบ่วงสามบ่วง นะครับ แล้วสังเกตดูไหมตอนเวลาเรามีชีวิตอยู่ ทำไมเขาไม่เอาเราไปไว้ที่สูงมาก แต่ท่านที่การตายปุ๊บเขาจะเอาคนตายเป็นตัวหนังสือ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะต้องการให้คนเป็นๆเนี่ยได้มองเห็น ว่าโอ้ เมื่อก่อนคนคนนี้ก็เคยมีชีวิตเหมือนกับเรานี่แหละ เคยกินเคยนอนเคยเที่ยวสารพัด แต่พอมาตอนนี้แล้วเนี่ย เขาไม่เหมือนเราแล้ว ต่อไปนี้เขาจะมาทำให้เราไม่ได้แล้ว อีกไม่นานเกินรอเราก็จะต้องเหมือนเขาแบบนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เขาทำให้เราต้องคิด นะกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องงานศพเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะทั้งนั้นถ้าเราดูดีๆนะเราพิจารณาดีๆมันเป็นธรรมะทั้งนั้นแหละ นะเป็นธรรมะทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะ วิเคราะห์ได้ไหมเราจะจำได้ไหมเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพวกเราทุกคนก็ที่มีโอกาสมาสั่งสมความ